สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ตอนนี้คุณตาก็หาอะไรคะคุณตา
เอาบัวไปปลูกครับ
เอาบัวไปปลูกครับปลูกที่ไหนคะ
ปลูกที่ บ่อที่ พญานาคละ
โอ้ทำไมคุณตาขยันจังเลยมีฝักบัวไหมคะนี่ มีฝักบัวไหมคะ
ไม่ฝักบัวมันไม่มีแล้วหมดแล้ว
เอาแต่รากมันเหรอคะ
แต่รากมัน
เอารากมันไปปลูก อันนี้ก็คือสระบัวที่คุณตาหาไปขายเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเขาถ่าย MV บ่าวนู่นนะคะ ตอนนี้ก็จะไปดูเขาถ่าย MV นะคะนางเอก MV คนใหม่มาจากบ้านสรศรีบ้านผู้ใหญ่ปานนะคะ บ้านผู้ใหญ่ปานนี่เองลูกหลานบ้านผู้ใหญ่ปานเนาะมาเป็นนางเอก MV ให้บ่าวนุนะคะ FC เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ อันนี้ทีมงานเบื้องหลังนะคะ ให้ดูเบื้องหลัง ซูมเอาไกลๆนู่นนะคะ มีใครมั่งก็ดูเอาไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ มันไกลมาก ซูมให้ดูไกลมากไม่รู้ใครแสดงมั่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะคะ อันนี้ก็ สระบัวนะคะ ที่คุณตา กับคุณยายเอาไปขายที่ทุ่งนาลุงพลมีฝักบัวด้วยนะคะนี่ ตอนนี้ก็ถ่าย MV อยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ อ๋อเพิ่งเปลี่ยนใช่ไหมนี่
ใช่ค่ะ
สวยจังเลยนะคะ อยู่บ้านเดียวกันกับผู้ใหญ่ปานเนาะ
ใช่ค่ะ
ผู้ใหญ่ปาน นี่นะคะนางเอก บ้านผู้ใหญ่ปานนะคะนี่ สวยมากเลยนะคะ ลูกบ้านผู้ใหญ่ปานนะคะ มาเป็นนางเอก
เดี๋ยวให้พักแป๊บนึง
เอามาส่วนตรงนั้นแหละเอามาส่วนนี้
ตรงนี้เลย
เอามาส่วนนี้เลย ไอ้เฟิร์นนึกลาย
เบื้องหลังการถ่ายทำ
ให้กับยิ้มหน้าเหมือนกัน
ย่า ย่าค่ะ ย่า แสดงเป็นแม่บ่าวมืดหรือว่าแสดงเป็นแม่ใครคะ
เบาๆเดี๋ยว มืดทำไมมึงอะไรอย่างเงี้ยคือมึงทำมึงอะไรมึงคิดอะไรของมึงอะไรอย่างเงี้ยคือเพื่อนอ่ะได้
มืดมืดมืด
ที่สามบอก
โอเคมืด
ที่สามบอกมืดทำไมทำอย่างงี้มืด
มืดคำแรกเนาะ
อย่างน้อยยังมีเขา
คนลุกอีกแล้ว
คนลุก
ต้องร้องไห้ด้วย ต้องมีน้ำตาด้วย
สามมันตะเบงมันจะออกมาแล้ว ถ้าไม่ออกก็
น้ำ
มืดต้องอยู่ที่ไหนป้าก็ตา
ได้หมดเลย
ปิงไม่เอาปิงออกตา
ฉากนี้คือไฮไลท์เลยเนี่ยฉากนี้ไม่
เอาใหม่สิอ้าว บอก
นั่นไม่เป็นไรหรอก
ถ่ายได้ยังไม่ลงนะถ่ายได้
ตอนนี้ก็เตรียมกองถ่ายกำลังเตรียม ย่าก็ได้แสดงด้วยโอ้
ลุ้น
ย่าก็จะเป็นแม่นางเป็นแม่พระเอกหรือเปล่า
จ้า
ป้าแตนที่มี
โดนมีมาโดนมาใช่ไหม
โดนมา
ผมจะให้โดนรับ ผมมุมสูงตรงนั้นเลย
ตรงหน้าเลย
หน้าพระเอกรับพระเอกหงายท้องอ่ะ คืออย่างนี้นะ เดี๋ยวโทษทีนะอารมณ์เราแบบกินเหล้าไปเฮิร์ตแบบ เอ้ย อะไรเงี้ยโว้ยปั๊บกับ เดินมานี่ก่อนเดินมา ดื่มปั๊บ เดินมา
แสดงเอกเต็ม
แล้วหัวต้องปีกหัวปีก
สวัสดีค่ะ
ไม่
มาตั้งแต่วัน
หงายท้องไปทีเดียวเลยเนี่ย
อ๋อ
ลงแบบ
อ้าวทำไมไม่เห็น
ลงก็ค่อยเอลงไปเลยเราก็เหมือนกันจะจมน้ำฆ่าตัวตาย
แม่นะหนุน
ตัวแม่เราวิ่งมาไหนไหนไหน เดี๋ยวนี้เราก็วิ่งลงไปคิดชีวิตเราคือเราห่วงเขามาก
ห่วงเขามากอ่ะ
ไปถึงจับเขาลากขึ้นมาเลยตัวเราใหญ่เนี่ยลากขึ้นมามันนั่ง
เรียกไปด้วยนะเรียกชื่อไปด้วย
ทำไมทำแบบนี้ทำไมทำแบบนี้
ดูแลดีนะโดนน้ำมึง
เบื้องหลังการถ่ายทำค่ะนะคะ คุณยูโรนะคะนี่บ่าวมืดนะคะ ย่าชีนะคะ ถ่าย MV นะคะ เพลงของบ่าวนุ
มันเขาไม่รู้
หลานลุงพลนะคะ
มารู้เรื่องแล้วเราจับอย่างเงี้ยหิ้วเขาหิ้วมาลากมาเนี่ยเราอุ้มไม่ไหวอยู่แล้วนี่ ลากค่อยๆลากมาอยู่ตรงนี้ มานั่งตรงนี้เดี๋ยวผมจะลงไปถ่ายข้างล่าง
อ๋อพี่เฟิร์นลงใช่ไหมเช็คต่อด้วย
ยัง
แต่ว่าหน้าผมจะหันมาทางนี้
ไม่เดี๋ยวพอหงายท้องมาปั๊บเดี๋ยวเขาดึงเรามาเนี่ยเขาจะดึงมา ลากแล้วเขาจะลากเอียงหมุนไงหมุนมา เดี๋ยวผม
ลากเองเหมือน
เบื้องหลังการถ่ายทำอยู่สระบัว
รับหน้าครับ
สระบัวใกล้ๆวังปู่ปาริจิตนะคะนี่
ได้ต่อเนื่องทีเดียวแล้วก็เปียก เดียวเดียว
เดี๋ยวขอเอานี่เอาไว้หลบนะ
เดี๋ยวของข้างหลัง กบหมดเลย กบไหนอ่ะ
คือขาวแต่ว่า
ได้ไหมภาพได้ไหมสีได้ป่ะ แต่งได้ไหม
ตอนนี้แสงกำลังสวย
ไม่โดนครับโดนมัน โดนขึ้นบนมันย้อนแสงอ่ะก็ต่ำอ่ะ
วันนี้เราก็อยู่กับนางเอก MV ของบ่าวนุเนาะวันนี้ถ่ายไปกี่ฉากแล้วลูก ถ่ายไปเยอะหรือยัง
2-3 ฉาก
อันนี้ฉากสุดท้ายแล้วเหรอ
ยังค่ะยังไม่ฉากสุดท้าย
อ๋อเหรอ ต้องไปถ่ายที่ไหนอีก
ก็ถ่ายแถวนี้แหละ
อ๋อแต่วังปู่ยังไม่ได้ไปถ่ายเนาะ
ยังค่ะ
วังปู่ยังไม่ได้ถ่ายนะ FC อันนี้นะคะ นางเอกสวยมากนะคะ อยู่บ้านสรศรีอยู่บ้านเดียวกันกับผู้ใหญ่ปานนะลูกเนาะ
ใช่ค่ะ
ที่หนูประกวดวันนั้นหนูได้ที่เท่าไหร่ประกวดลอยกระทง
หนูได้ชมเชยค่ะหนูประกวดของอำเภอ
ที่ว่าตอนประกวดไอ้บ้านอะไรนะที่เราไปกันนะที่ว่าผู้ใหญ่ปานลุงพลป้าแตนส่งประกวดหนูได้
อันนั้นบ้านบ่อแก้ว
หนูได้เท่าไหร่
ตำบลบ่อแก้ว
ได้ที่
ไอ้นั่นหนูไม่ได้ลง
อ๋อหนูไม่ได้ลงหนูไปลงที่บ่อแก้วเอ้ยไปลงที่สาอะไรนะ
ไออำเภอบ้านม่วง
อำเภอบ้านม่วงเห็นอยู่หนูอยู่เบอร์อะไรนะวันนั้นที่เขาไปตกรางวัล
เบอร์สามค่ะ
ที่เอ็นบ่าวหนูไปให้รางวัลน่ะ
ใช่
หนูได้รางวัลชมเชยเหรอ
ค่ะ
เป็นธิดาอะไรนะเป็นเขาเรียกอะไรนะ
นางนพมาศ
เป็นนางนพมาศนะคะ ขวัญใจสื่อมวลชนเนาะใช่ไหมประมาณนั้นเลยเนาะ
ค่ะ
สวยด้วยนะคะ FC เราไปเชียร์กันนะวันนั้นนะลุงพลก็ไปนะคะ
5 4 3 2
นี่นะคะนางเอกสาวกับน้องสาวคนสวยนะคะนี่ <laughs> น้องสาวคนสวยอยู่บ้านสอฤาษีนะคะนี่
ใช่ค่ะ
ผู้ใหญ่ปานมีแต่ลูกบ้านสวยๆเลยเนาะ
อ่า
น้องอีกน้องคนหนึ่งที่วันไปผ้าป่าวันนั้นนะที่เขาตักไอติมก็สวย
หนูนี่แหละตักไอติมใช่ค่ะ
อ๋อหนู อ๋อเหรอ
ใช
อ๋อ่หนูเหรอที่รำอยู่ในคลิปยายมีนะ อยู่ในช่องยายมีนะตอนหนูตักไอติมแล้วหนูก็รำใส่เขาด้วย
แล้ว ใช่ค่ะหนูตักไอติม <laughs> หนูไปทำโรงทานไอติม
เนี่ย <laughs> เหรอ นั่นแหละอยู่ช่องยายมีถ้าอยากดูก็เข้าไปดูได้
อ่า ค่ะ
ที่วันนั้น
แล้วก็พี่เขาก็เลยไปติดต่อให้หนูมา
อ๋อเหรอที่หนูตักไอติมนั่นเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้ ยถ้างั้นก็อยู่ในช่องยายตั้งแต่วันแรกแล้วยายไม่รู้ว่าเป็นหนู รู้แต่ว่า
นั่นแหละ
เป็นเด็กบ้านสรศรีที่ว่าตักไอติมสวยเห็นลำอยู่ในกล้องยายชัดแจ๋วเลยลำใกล้ๆเลย
<laughs> อ๋อค่ะ
อยู่ในคลิปยายมีแล้วก็ไลฟ์สดด้วยอยู่ในคลิปด้วย
ค่ะ
สวยสวยสวย วันนั้นแหละ อย่าตัดไว้ตัดออกตัดเข้าอยู่วันนั้นเห็นหนูสวยเอามาไว้ข้างหน้าด้วยแล้วอยู่ข้างหลังด้วย
ค่ะ
สุดยอดเข้าไปดูได้เอาขึ้นหน้าปกอยู่เอาหนูขึ้นกระปกอยู่
ค่ะ ค่ะ
นี่นะคะนางเอก MV บ้านซ้อฤาษีบ้านผู้ใหญ่ปานนะคะ FC
ค่ะ
ฝากกดติดตามน้องด้วยนะคลิปยายก็ลงไว้ตอนที่ทำโรงทานเนาะ ที่น้องเขาตักไอติมแล้วน้องก็ลำใส่ที่ว่าเขากำลังแห่มาป้าแตนแห่มาหนูก็ลำใส่คนที่มาเอาไอติมเนาะวันนั้น
ค่ะ ค่ะ
พอดีไอติมหมดพอดีบางยายก็เลยไม่ได้
ใช่ค่ะ
<laughs> ยายก็เลยไม่ได้นะไอติมวันนั้นนะ
ค่ะ
โอเคนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลนะคะ
ยูโรก็วิ่งมาเลย